เพราะเชื่อว่าบ้านทุกหลังมีชั้นบรรยากาศสำหรับการใช้ชีวิตที่ต่างกันออกไป SCAsset จึงร่วมกับ Salmon Podcast เสิร์ฟความมัน สด อร่อย ครั้งใหญ่ ผ่านวิดีโอพอดแคสต์ที่ยกกองกันไปบันทึกภาพและเสียงถึงโครงการสุด Exclusive ของ SCAsset ในแคมเปญ HomePlanet จักรวาลบ้านเรา
ในรายการเราเนื่องจากเหมือนเราเป็นครอบครัวเนาะเป็นแม่ลูกดังนั้น เนื้อหาก็จะไปในทางของการหาบ้านที่เหมาะกับครอบครัว คิดเผื่อทั้งสมาชิกทุกๆคน ทั้งเราสามีแล้วก็ลูกด้วย
ใครที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆเรา ชอบรองเท้าพอดแคสต์ตอนนี้เป็น guideline สำหรับการหา space หาที่อยู่ที่ตัวเองชอบ แล้วก็ลองดูว่าแบบไหนที่จะฟิตกับตัวเราเอง
เราได้ยินมาว่าแบบที่นี่เขาออกแบบโดยการใช้แบบ human centric คือเหมือนกับ เอาความต้องการหรือโจทย์ของคนที่อยู่เป็นที่ตั้ง
ความรักกับพื้นที่
พื้นที่แห่งความรัก
ใช่
ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง
ในบ้านเนี่ยมันมีเรื่องราวน่าสนุกน่าลึกลับน่าค้นหายังไงบ้าง ตามแบบ Untitled Case ครับ
หลักๆก็เป็น guideline สำหรับ first jobber คนรุ่นใหม่ที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากมีพื้นที่เป็นของตัวเอง
สำรวจจักรวาลบ้านเราพร้อมกันทั้งภาพและเสียงในทุกช่องทางฟังของ Salmon Podcast scasset.com และ Facebook SCAsset ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป